บ่เข้าใจเลยใส่สัญญาว่าสิไปเอาลูกอยู่บ้าน บอกว่าให้เมียมา Take Me Out ผู้เดียวผัวก็มา ไปเมือ อย่าขี่รถอีแตน
อย่าขี่รถอีแตน
สาวลาวคนนี้นี่มันเรื่องเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะนี่หลายครั้งแล้วนะเนี่ย แม่กลัวจะกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่าขี่รถแตนมากรถอีแตนมากกว่าช้าๆนี่มันเร็วไป
มันเล่าใจดิ
นู่นนี่คนนี้เป็นไง
รอโพด
รอโพด
คักแฮง
คุยกับเขาสิเธอมาจากสปป.ลาวฮะ เธอมาทางรถกระเทียมฮะ เธอเข้ามา นู่นนี่ นี่มีสูงเกินไปเหรอเนี่ย
ยำ
เดี๋ยวนะนะขอเคลียร์เลยอย่า
จะเจอใครอีกไหมอ่ะ
นู่นนี่มันไปที่สปป.ลาวแล้วเคยได้กับแกหรือเปล่า มีไหมเคยไปซื้อตรงดิวตี้ฟรีแล้วเจอกันไม่มีนะไม่มีนะ
บอส่วนหลายเขาลินรุ่นนั้นเอง
ถามอะไรไม่ได้ความลงกับนี่
ดีดี ดี ดีเวอร์คือแบบมักเลยเพราะว่าถ้าไปลิ่นผับย้ำใดนะคือหลับถ่าหมูก็เต้นแบบฮอนยามมือเฮ้ยไปเมือก็แบบเออปะกลับเนี่ย
ยอมรับว่าไม่ได้เข้าใจทั้งหมดนะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ
เมื่อกี้เป็นซาวแท็กที่เร็วมากพยายามทำความเข้าใจอยู่
ยอมรับว่า เข้าใจบางส่วนจริงๆฮะ นี่ อยากจะบอกเลยว่าไปสักที
เฮ้ย ไม่ใช่ดิ
โอ
เฮ้ยทุกค้นเฝ้ารอว่านุนีจะได้หนุ่มโสดคนไหน แล้วงี้ยังไงเขาอยู่ลาวทำไงเราจะเชื่อมสัมพันธ์ทำไมตีกันไงอ่ะ
คือตอนนี้เนี่ยเขาว่าวลาวแต่ออฟแหลงใต้
อ๋อแล้ว
ลองดูถ้าจะตลกดีนะ ลองคุณลองคุยกับเขาสิ
เดี๋ยวช่วยด้วยช่วย
พูดมาเป็นลาวคุณตอบมาเป็นใต้
โอเค
พูดมา
อ้ายพาไปตลาดแน่
อ๋อลาดแก่ๆเดี๋ยวพาไปให้ได้
ลองดูสมมติว่าจีบกันถามเขาว่าวันอันนี้จะไปไหนดีลองถามเขาสิสมมติจะไปเที่ยวกันถามเขา
ดีดี
มื้อนี้สิไปเล่นไส
อ๋อจะไปแถวไหนก็ได้ที่ว่าไปกับคุณนั่นแหละ
เนื้อ
นู่นนี่
เฮ้ย
คุณอาจจะยังพูดใต้ไม่ได้คุณมีคนฝึกภาษาใต้คุณยังฮะ นี่ใช่ไหมฮะแต่คุณควรจะเรียนรู้ไว้สักคำ คุณควรจะเรียนรู้ไว้สักคำ
เอาคำอะไรคำอะไร
คนใต้จะชอบมากเวลาเจอกันทักกันเย็บแหม่มหัวดอ
ใช่
หนุ่มใต้กับสาวสปป.ลาว
เอามันน่ะเขาเนี่ย
โอ้ หาแน่นอนไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน